ดุกไงค่อยบอก
บ่แม่นเออ
เมื่อคืนนี้ ดึง
มันไหนเดี๋ยว
มันจะเป็นรุ่นยากดึง
โอ้ยพวกเนี่ยลูกน้องกระลุ่นน้ำ
ทุกคนทุกมา
เนี่ย
ให้พ่อดึงให้ตาดึง
ออกมาออกมา
จะมันอยากอ่างว่าเขาใหญ่บ่ลูก
บ่มี
บ่มีมึงเอาอย่างมาอ่าง
เอาปลาเขาหน่อยสองตัว
อุ้ย
เฮ้ยงูบ่อีหยังเหรอ
แม่ งู
ป้าเจ้าไม่เอาเขาใหญ่ข่อยอีสานนั่นบ่
แม่
โอ้ยของแท้
ปล่อยปล่อยปล่อย
<laughs> นี่หากินอยู่นะ ว้าหากินหมานได้เพิ่นสวัสดียามเช้าค่ะ ไปให้อาหารปลาไปเลาะทงค่ะ ตกเบิดขึ้นพี่น้อง ดูบรรยากาศค่ะน้ำปิ่มคลองแล้วจริงๆ คุณน่ะ แม่ <laughs>
ไปดีๆเลยบ้านบ้าน สูบน้ำใส่
นี่
เลี้ยงออกวัน
ตากำลังแนะนำให้เห็นหน้าปังหมานบ่ อะไร เว้ยรอดูเพิ่นปะไปเบิ่งดูพอกับลูกเพิ่นมาใส่เบ็ด เอามีแต่ความว่างเปล่าวะหั่น โอ้ย น้ำเข้าเรือสิได้เอาออกได้นี่ตาฝนตก เบิดขึ้น อืมตาก็มาหาอัดน้ำอัดใน ใส่เอามาเบิ่งหมานบ่ ปอมได้คลิปลงเลยได้เช้านี่ ใส่เบิ่งดู
นาก็ประมาณนี้เลย
เขาเขาก็ยัง
ดูแล้วครับ
ไหน
เปิดดู
เนี่ย
มาดูไงค่อยบอก
บ่แม่นเออ
เมื่อคืนนี้ ดึง
มันไหนเดี๋ยว
มันจะเป็นรุ่นยากดึง
โอ้ยพวกเนี่ยลูกน้องกระลุ่นน้ำ
ทุกคนทุกมา
เนี่ย
ให้พ่อดึงให้ตาดึง
ออกมาออกมา
จะมันอยากอ่างว่าเขาใหญ่บ่ลูก
บ่มี
บ่มีมึงเอาอย่างมาอ่าง
เอาปลาเขาหน่อยสองตัว
อุ้ย
เฮ้ยงูบ่อีหยังเหรอ
แม่ งู
ป้าเจ้าไม่เอาเขาใหญ่ข่อยอีสานนั่นบ่
แม่
โอ้ยของแท้
ปล่อยปล่อยปล่อย
<laughs>
แม่นเนาะปลาจริงหรือปลาปลอมวะ ปลาถือเบ็ดอยู่บ่นี่ บ่แม่น
เบ็ดหักด้วยแล้วมั้งนะมันออกบ่ได้มันใหญ่แห้งของมันต้องข้อใหญ่กว่านั้นตาระวังเบ็ดเด้
เดี๋ยวเขาตึกมันนั่นล่ะบ่ได้
แม่นตัวนี้บ่ได้จ้าเทื่ออะไรอยู่ตัวเดียวโอ้ โอ้ยตาใหญ่เป็นใหญ่แต่ว่ามันจ่อยเนาะมีแต่หัว
เป็นหยัง
อืม ตัวนี้ก็ดิ้นอยู่ปัวปัวอยู่ในนี่คือกัน
ใส่มันอ่ะจนหัวมันหันเข่าอ่ะหางมันออกมันสิ
บ่ ได้ตัวเดียวนี่ โอ้ แล้วโต้งแห้งบอกว่าให้จ้าหาเสียบเบ็ดแนวหัน
มื้อนี้เช้านี้ซ้ำนี่ละพอแล้ว
นี่ <laughs> กินมาหมดเดี๋ยวไปเบิ่งป่าต่อเฮา
บ่เบิด
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวของจริงนะคะพี่น้อง แผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ นี่ บัวแดงผมก็เอามาลงไว้ น้ำมันสูงแห้งค่ะสี่เมตร พยายามจะให้มันเต็มนี่ล่ะ ถ้าบัวเต็มแล้วก็จะ พายเรือในสระบัวบูชนะเลิศนะคะ สวยงามมากบรรยากาศ เมื่อคืนดูน้ำเขาเรือค่ะ น้ำเขาเรือ ยังลิ่นอยู่ค่ะพี่น้องฝนตกยังลิ่นอยู่ อันนี้ก็ข้าวหอมมะลิค่ะ ย่างให้อาหารปลาคลองใหญ่แล้วก็มาให้อาหารปลาคลองหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นปลาดุกรัสเซียนะคะกะจับขึ้นกินเรื่อยๆนะคะกะ แบ่งขายมั่งกินมั่งฝากพี่น้องมั่งนะคะ กะเหลืออยู่ประมาณน่าจะสองสามร้อยอยู่ค่ะ กะเลี้ยงไปเรื่อยๆพอได้จับ ผัดเผ็ดจับแกงจับปิ้งจับป่นนะคะ จุดประสงค์ก็คือให้มีแหล่งอาหารในบ้านนะคะบ่ได้คิดว่าจะ ขายอิหยังหรือว่าเวลามันใหญ่พอที่เราจะเฮ็ดแปรรูปก็คิดว่าจะเฮ็ดแดดเดียวไว้กินนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกรัสเซียนะคะ ก็สามเดือนนิดๆแล้วค่ะ ก็เป็นความภูมิใจนะคะที่เลี้ยงรอดมาได้นะคะ จากคนไม่มีประสบการณ์หยังนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะซื้อเฮ็ดกระชังเพิ่มอีกสองกระชังนะคะ ก็ฝากติดตามบ้านสวนเฮือนฮักแฮงกันไปยาวๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแหนแดงค่ะแหนแดงพอเขียวขึ้นหลายๆแล้วเพิ่นก็จะแดงค่ะ แดงแบบ เฮาเอาไปตักไปใส่ต้นไม้ต้นหยังก็ได้ค่ะ ค่ะเช้านี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ